แฟนๆของเอ่อ Around the World เนี่ยหลายท่านน่าจะเคยได้ไปสัมผัสด้วยตาของตัวเองแล้ว แล้วก็นี่ล่าสุด Around the World เพิ่งจะจัดทริปไปที่เยอรมนี แล้วก็ไปดูปราสาทแห่งนี้ด้วยตาของตัวเอง นี่พี่แม็กซ์ทะเกิงสมทรัพย์ไปถ่ายรูปแบบนี้หล่อมากเลยนะคะ เนี่ยคือ Around the World เนี่ยจัดทริปไปเยอรมนีไปที่ปราสาทนี้เป็นประจำทุกปีเหมือนกันนะ เออ แล้วก็เนี่ยเพิ่งจะกลับมาเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้เอาข้อมูลไปก่อน ใครสนใจอยากเห็นด้วยตาของตัวเองไปสัมผัสความงดงาม ด้วยตัวเองเนี่ยก็ติดต่อได้ที่ Around the World นะคะ นี่คือหนึ่งสถาปัตยกรรมสุดอลังการเป็นปราสาทกลางหุบเขาที่ได้รับการประกาศรับรองจากยูเนสโกแล้วว่าให้เป็นมรดกโลก นี่คือปราสาทนอยชวานสไตน์ในแคว้นบาวาเรียค่ะ เมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ คณะกรรมการมรดกโลกขององค์การยูเนสโกมีมติรับรองให้ปราสาทนอยชวานสไตน์ขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกอย่างเป็นทางการในการประชุมครั้งที่ สี่สิบเจ็ด ที่ฝรั่งเศสค่ะ นายมาคุสเซอร์เดอร์ นายกรัฐมนตรีแห่งแคว้นบาวาเรียก็ได้กล่าวแสดงความยินดีเกี่ยวกับการได้รับสถานะในครั้งนี้นะคะว่าการได้รับสถานะมรดกโลกนั้นคือเกียรติระดับโลก พร้อมทั้งยกย่องให้ปราสาทนอยชวานสไตน์เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของแคว้นบาวาเรียค่ะ สำหรับปราสาทนอยชวานสไตน์นะคะนับเป็นหนึ่งในปราสาทที่มีชื่อเสียงที่สุดในโลกค่ะ สร้างขึ้นเมื่อปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบเก้า ตามพระราชประสงค์ของกษัตริย์ลุดวิกที่สองแห่งบาวาเรีย หรือว่าที่รู้จักกันในชื่อของกษัตริย์นักฝันนะคะ เนื่องจากความหลงใหลในศิลปะและความแปลกแยกในชีวิตส่วนตัว แล้วก็ได้รับแรงบันดาลใจจากความหลงใหลในเทพนิยายและผลงานของริชาร์ด วากเนอร์ค่ะ คีตกวีชื่อดังที่กษัตริย์ลุดวิกทรงชื่นชม แต่ว่าปราสาทก็ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะคะ เพราะว่าพระองค์สิ้นพระชนม์ไปก่อนในปี หนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบหก จึงมีการระงับโครงการก่อสร้างเอาไว้ ที่นี่เป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามแปลกตาจากปราสาทอื่นๆในยุโรปค่ะ ส่วนหนึ่งมาจากผู้ออกแบบด้วยนะคะ ผู้ออกแบบก็คือคริสเตียนแยง นักออกแบบฉากละคร ซึ่งไม่ได้เป็นสถาปนิกนะคะ ปราสาทจึงมีความวิจิตรเหมือนกับฉากในละครในเทพนิยาย แล้วก็ผสมผสานกันทั้งสถาปัตยกรรมแบบโรแมนติก นีโอกอธิก นีโอบาโรก แล้วก็นีโอโรมาเนสค่ะ ปราสาทแห่งนี้ตั้งอยู่บนยอดผาหินสูง สองร้อย เมตรนะคะ บนเทือกเขาแอลป์ ส่วนที่ทอดยาวผ่านเยอรมนีค่ะ ถือเป็นปราสาทที่โด่งดังที่สุดในเยอรมนี ในแต่ละปีนั้นมีนักท่องเที่ยวเดินทางไปเยี่ยมชมที่นี่เกือบปีละ หนึ่งล้านห้าแสนคนค่ะ และก็ในจำนวนนั้นก็มีชาว Around the World เนี่ยก็ไปเที่ยวที่ปราสาทแห่งนี้ด้วยนะคะ อย่าลืมใครสนใจก็ ติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวปลายปีนี้เราก็มีไปเยอรมนีเหมือนกัน แต่ว่าไม่ได้ไปปราสาทนอยชวานสไตน์นะคะ เยอรมนีมีสถานที่ท่องเที่ยวหลายที่หลายเมืองแล้วก็สวยๆทั้งนั้นเลยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าใครอยากไปชมปราสาทนอยชวานสไตน์เนี่ยก็น่าจะรอปีหน้านะ รอปีหน้ายังไงเนี่ยเขาจัดไปเป็นประจำอยู่แล้วเนี่ยนะคะ ทีนี้นอกจากนอยชวานสไตน์แล้วก็ยังมีปราสาทอื่นๆที่ได้รับการขึ้นทะเบียนในพร้อมในเวลาเดียวกันด้วยนะคะ มีปราสาทแฮเรนคิมเซ แล้วก็ปราสาทลินเดอร์ฮอฟในแคว้นบาวาเรีย ก็ได้รับการขึ้นทะเบียนพร้อมๆกันด้วยเช่นเดียวกันค่ะ